สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับ เจอกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาอัปเดตสถานที่กันนิดนึงนะ เพื่อนๆหลายท่านนะครับ ถามผมว่าเอ๊ะโกดังมันตั้งอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ ในส่วนของรถเนี่ยเรามี ประเภทไหนบ้างเพื่อนๆครับ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือตั้งอยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมและที่สำคัญคือ รถที่โกดังของเราเป็นโกดังรถเช่า หรือ เป็นรถหมดสัญญาเช่าของบริษัทอาคเนย์แคปิตอลเพื่อนๆครับ นี่คือในส่วนของ โกดังทั้งหมดนะครับ โกดังทั้งหมดนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปมัน จะมีรถหมุนเวียนอยู่ประมาณ 700 กว่าคันต่อเดือนนะครับ และที่สำคัญคือมีรถทุก segment ให้ เพื่อนๆได้ มาเลือกมาสรรในส่วนของรถที่เราจะใช้งาน นี่คือทั้งหมดในโกดังนะเพื่อนนะ ที่เราเห็นเนี่ย นะครับ ก็คือเป็นรถที่หมด สัญญาเช่ามาแล้วนะครับ แล้วแต่ระยะปีที่ผมแจ้งไปก็คือไม่ว่าจะเป็น 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี 6 ปี บางคันก็ไปนู่นละ 8 ปีก็มีนั่นเพื่อนนะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่เพื่อนๆนะครับ ที่กำลังหารถมือ 2 สภาพดีๆ ไปใช้งาน ที่นี่แหละครับผมหนุ่มน้ำมนต์คนมานารอรับสายเพื่อนๆอยู่ ใครสนใจโทรมานะ 083-0105050 หนุ่มน้ำมนต์คนมานารอรับสายอยู่สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ